ไปไหนอะ
ไปไหนกันครับ
ไปกับแม่ มันก็จะวุ่นวายกันหน่อยเนาะสำหรับ EP แรก ประเพณีของบ้านเราไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเราจะต้องกินก่อน กินเพื่อเพิ่มพลังพอมีพลังแล้วเราก็ลุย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 ปลูกบลูเบอร์รี่ ปลูกบลูเบอร์รี่อุ้ยสวยมาก ชมพูอยากจะ ซื้อให้หมดเลย อันนู้นหอมกว่า สีขาวตะเกียที่ดมมาหอมกว่า
แล้วอันนี้หอมไหม อันนี้หอมไหม
โอ้ยสวยมาก เหมาหมดเลยได้ไหม โอ้มอนสเตอร่าด่างหรือเปล่า อันนี้ไหม โรสแมรี่ สองกระถาง
กุหลาบปะ
กระถางละ50 บาท
แต่ว่าภูมิหอมหอมหอมแบบหอมอ่ะ
หอมสุดๆแล้วเนี่ย แม่หนูว่ามันหอมที่สุดในโลกเลยแหละนี่ไม่มีอะไรหอม
หอมที่สุดในโลก
มันหอมจริงลองดมอีกทีนึงมันหอมมากเลยนะ
แต่สีขาวหอมแต่ว่ามันติดตรงไม่ชอบสีขาว
อืม อันนี้ก็มีกลิ่นนะเนี่ย
สีขาวหอมกว่า
ตามไปตามไป
อยากได้ไม้ผลอะ
ไม้ผลอะไร
อยากสักต้นหนึ่งถูก
ที่นี่มีปะล่ะ
ถ้าเกิดว่าระหว่างลงดินกับปลูกกระถางอันไหนดีกว่า จ่ายนะเรียบร้อยแล้วไป
แต่แล้ว ก็ ขับไปที่รถไหม
เอาไว้ที่รถก่อน
แล้วก็ขับรถไปรถตรงนี้ไม่มีอะไรละ
ฮะ
ซื้อก็ไม่ได้ซื้อให้บ้าแต่โดนใช้
ถูกใจ ถูกใจแหละรถแมรี่ได้แล้ว ถูกใจน้องนัทแหละ ราคาไม่แพงต้น
ราคาดีมากนะที่เนี่ย
ราคาดีมากต้นละ100 เดียว
มันเลิกไปที่ต้นเท่าไหร่ก็100 150
ซื้
100นี่แหละ
อที่ไหนนะ
ไอ้
อ๋อนั่นก็100แต่ว่า ต้นมัน เล็ก เนาะต้นเล็กนะ อันนี้ต้นจะใหญ่หน่อยโคนไปเลย
เดินแค่นี้เหนื่อยอ่ะเหนื่อย
แต่ก่อนปลูกสตรอเบอรี่ใช่ไหม ปลูกไม่ได้กินลูก อยากปลูกบลูเบอรี่แล้ว
แม่อย่าพูดว่าแม่ปลูกคนที่ปลูกตัวจริงคือคนนี้ ซื้อไปนี่ทำหน้าที่ปลูกให้แม่ใช่ไหม
โอ้น่าเบื่อ
ตอนที่เราซื้อกุหลาบเขาก็พูดดีนะ <laughs> ใจเย็นดี เอาต้นไม้มาเดี๋ยวเราก็จะทำการลงปลูกใส่กระถางต้นดอกกุหลาบที่ซื้อมาต้นหนึ่งเป็น กุหลาบไม้เลื้อยเป็นแบบเลื้อยนะ แล้วก็ นี่ ต้นโรสแมรี่ที่ซื้อมาจากที่ตลาดที่บางใหญ่ วันนี้ได้ทั้งอาหารตา และอาหารท้องกินแล้วก็อิ่ม พออิ่มแล้วก็อยากนอนแต่นอนไม่ได้ มาดูต้นไม้ก่อน เห็นไหม เป็นมะเดื่อเป็นฟิกพันธุ์ BTM ตอนนี้สุกพรุ่งนี้น่าจะกินได้แล้ว ดูว่าวันนี้ป๊าจะขยันไหม เพราะว่าเพิ่งจะเดินทางกลับมารถติดมาก กดติดตามช่องน้องนัทแฟมิลี่
กดติดตาม
น้องนัทอยากเป็นเชฟ
กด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 